ในการจะทำหนังขึ้นมาสักหนึ่งเรื่องนั้นมันต้องผ่านขั้นตอนมากมายครับ รวมถึงการวางแผนทุกอย่างกันอย่างละเอียด ตั้งแต่บท นักแสดง สถานที่ผู้กำกับ ลามไปยันสภาพอากาศวันถ่ายทำ จำนวนเอ็กซ์ตร้าที่ต้องใช้ พ็อปประกอบฉาก แล้วก็อะไรอีกมากมายเลยแหละครับ ทุกอย่างเหล่านี้เนี่ยล้วนถูกคิดแล้วคิดอีก ตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีก แต่ก็ตามที่ทุกคนทราบครับว่าโลกนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้ว วันนี้ผมก็เลยอยากจะพาทุกคนครับไปดู แปด หนังที่มีฉากที่ถูกถ่ายมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งมันจะมีอะไรบ้างนั้นเราไปลองรับชมกันครับ หนึ่ง เด็กส่งหนังสือพิมพ์ที่ล้มจนข้อมือหักในภาพยนตร์เรื่อง While You Were Sleeping หนังโรแมนติกคอมเมดี้จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นั่นเองครับ ที่นำแสดงโดยซานดราบูล็อก แต่สิ่งที่น่าจดจำนั้นกลับไม่ใช่เรื่องราวของหนังเรื่องนี้ แต่เป็นฉากที่มีเด็กส่งหนังสือพิมพ์คนหนึ่งกำลังปั่นจักรยานส่งหนังสือพิมพ์ตามบ้านอยู่ครับ ในสภาพอากาศที่หิมะนั้นกำลังตก ซึ่งหลังจากส่งไปสักพักเนี่ยเขาก็ดันพลาดแล้วก็ล้มลงอย่างจัง กลายเป็นฉากที่ตลกมากๆของหนังเรื่องนี้ แต่ความเป็นจริงแล้วฉากนี้มันไม่ได้ตลกขนาดนั้นครับ ฉากนี้แล้วตามสคริปต์เนี่ยมันไม่ได้มีการล้มแต่อย่างใดเลยครับ เพราะการพลาดล้มนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แล้วนักแสดงเนี่ยก็ข้อมือหักด้วย แต่เมื่อฉากที่ได้มันออกมาดี ผู้กำกับก็เลยตัดสินใจนำฉากนี้มาใช้ แล้วก็กลายเป็นฉากตลกๆไปซะอย่างนั้นครับ สอง แมวจรจัดที่เข้ามาเจอกับไลอัน กอสลิงระหว่างถ่ายทำภาพยนตร์ในเรื่อง Half Nelson ในการถ่ายหนังที่มีการเข้าฉากกับสัตว์ส่วนใหญ่นั้น จะต้องมีคนฝึกสัตว์ที่ชำนาญคอยควบคุมอยู่ครับ แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้ดูเหมือนจะไม่จำเป็นต้องใช้ครับ ในหนังเรื่อง Half Nelson ในปี สองพันหก นั้น บอกเล่าเรื่องราวของแดน คุณครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ที่กำลังต่อสู้กับอาการติดยาเสพติดของเขา แล้วนอกจากนี้เขาก็เลี้ยงแมวอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเดฟ ซึ่งแมวตัวนี้เป็นเหมือนสิ่งยึดเหนี่ยวและความสัมพันธ์เดียวที่เขานั้นมีอยู่ในชีวิต และเมื่อเรื่องราวดำเนินไปถึงจุดหนึ่ง เดฟก็จะจากแดนไปครับ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน แดนก็จะได้มาติดต่อพูดคุยกับพ่อค้ายาในละแวกบ้าน และในระหว่างนั้นเขาก็จะสังเกตเห็นแมวจรจัดอยู่ใกล้ๆ จึงตัดสินใจอุ้มมันขึ้นมา ซึ่งนี่เนี่ยอาจจะดูเหมือนกับบทที่ถูกเขียนขึ้นมาอย่างดี เมื่อชายที่เพิ่งสูญเสียแมวไปจะรู้สึกเห็นใจแมวจรจัดที่เขาเจอ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นครับ สิ่งนี้มันไม่ได้อยู่ในบทหรือว่าสคริปต์เลย มันเป็นแมวจรจัดจริงๆที่บังเอิญเดินเข้ามาภายในฉาก และไลอันกอสลิงนั้นก็ตัดสินใจอุ้มแมวตัวนี้
Man, don't touch that cat.
เพื่อตอบสนองตามที่ตัวละครของเขาควรจะตอบสนองครับ และถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆในฉากนี้ มันไม่ใช่แค่ไลอันกอสลิงนะครับที่ด้นสดฉากนี้ ฟาลคอนหรือว่าแอนโทนีแม็กกี้ใน เรื่อง
Man, bring that shit in my house, man.
ก็ด้นสดตาม ไปด้วยเช่นเดียวกัน
Put that cat down.
และนั่นก็รวมไปถึงตากล้องที่ถ่ายทุกโมเมนต์ของซีนนี้ไว้ได้อย่างครบถ้วน
Sure is.
เรียกได้ว่าเป็นมืออาชีพกันทุกคนจริงๆครับ สาม จากเรื่อง Stuart Little ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ในหนังเรื่องนี้หลายๆฉากจะถูกถ่ายทำภายในบ้าน ซึ่งถูกตกแต่งไปด้วยภาพวาดมากมายครับ ซึ่งไอ้ภาพเหล่านี้เนี่ยมันก็คงไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายสำหรับคนดูทั่วไปแบบเรา แต่มันไม่ใช่เลยครับสำหรับนักประวัติศาสตร์ศิลป์คนนี้ เกเกอรี่ บาเค่ครับ ก็เพราะว่าภาพที่อยู่ในฉากที่ทางกองถ่ายซื้อมาจากร้านขายของเก่าในราคาถูกเพื่อมาตกแต่งนั้น มันเป็นผลงานระดับ masterpiece ที่หายไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ครับ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็มีโอกาสได้นั่งดูหนังเรื่องนี้กับลูกสาวในปี สองพันเก้า และจดจำภาพนี้ได้ ทำให้ล่าสุดครับภาพนี้ถูกประมูลขายไปในราคา แปด ล้านบาทในปี สองพันสิบสี่ นั่นเองครับ แม่ตาดีจริงๆนะครับเนี่ย มาถึงเรื่องที่สี่ในเรื่อง มิสเตอร์ Nanny ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ที่ฮัลค์โฮแกนนั้นเล่นและเป็นหนังเพียงเรื่องเดียวของเขาครับ เราจะได้ดูฉากหนึ่งที่เขาเนี่ยกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่ แต่ในระหว่างนั้นครับ เบื้องหลังของเขาเนี่ยกลับมีชายคนหนึ่งกำลังโยนหมาลงน้ำอยู่ซะอย่างนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาโยนเพราะว่าเขาจะแกล้งหมา หรือว่าจะฝึกให้หมาว่ายน้ำ เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ครับ และที่สำคัญก็คือชายคนนั้นเข้าไปโยนหมาอยู่ตรงนั้นได้ยังไง อันนี้ก็น่าแปลกใจเหมือนกันครับ ห้า เอ็กซ์ตร้าผู้โชคร้ายใน Last Samurai อันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เคยเห็นลองดูแล้วกันครับ ในช่วงก่อนการสู้รบของหนังเรื่องนี้เนี่ยจะมีฉากที่ทอมครูซนั้นขี่ม้าเข้ามาในเหล่าทหารที่กำลังตั้งแถวรออยู่ครับ และในระหว่างที่เขากำลังลงม้านั้น เราจะสังเกตได้ครับว่ามีเอ็กซ์ตร้าด้านหลังคนหนึ่งเนี่ยเขาขยับแปลกๆ นั่นก็เพราะว่าเขาโดนม้าตัวนี้เตะเข้าแบบเต็มๆที่จุดสำคัญครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอาการเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ที่เจ๋งก็คือพี่เขาเนี่ยยังคงยืนหยัดไม่ล้มลงและไม่ทำให้ฉากนี้ต้องถ่ายใหม่ จนได้มาอยู่ในหนังที่เราดูนั่นแหละครับ มาถึงเรื่องที่หก หนึ่งในลายเซ็นของสตีเวนสปิลเบิร์กที่เรามักจะมีโอกาสได้เห็นในภาพยนตร์ของเขาก็คือดาวตกที่มักจะโผล่มาในพื้นหลังของเรื่องครับ ซึ่งเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะทราบว่ามันเป็น ซี จี ใช่ไหม แต่ว่าจุดเริ่มต้นของลายเซ็นนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาอยู่ครับ เพราะว่าในภาพยนตร์เรื่องจอ หนึ่งในภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จมากๆของเขาเนี่ยมันมีฉากที่ถ่ายติดดาวตกของจริงอยู่พอดี ในมุมภาพที่บอกเลยว่าทุกอย่างมันต้องลงตัวจริงๆครับ ซึ่งก็คือในฉากนี้นั่นเอง ถ้าเกิดว่าทุกคนลองมองแบบผิวเผินเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ถ้าเกิดว่าลองนึกถึงโอกาสความเป็นไปได้แล้วเนี่ยผมว่ามันต่ำมากจริงๆเลยนะครับ ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ภาพที่กำลังถูกถ่ายมุมแบบ close up มันก็ยิ่งทำให้ท้องฟ้านั้นแคบลงไปอีก ดาวมันจะตกตรงไหนก็ได้ครับ จะหน้ากล้องหลังกล้องข้างๆ แต่มันดันมาตกในฉากพอดีแบบนี้ ทุกอย่างมันก็ต้องลงล็อกจริงๆ ถึงจะเกิดได้ครับ แล้วที่สำคัญก็คือตัวสตีเวนสปิลเบิร์กเองก็เป็นคนที่ชื่นชอบดาวตกมาตั้งแต่เด็กแล้ว มันก็เลยพิเศษมากขึ้นไปอีกครับ สุดท้ายมันก็เลยกลายมาเป็นลายเซ็นของเขาในภาพยนตร์นั่นเองครับ เจ็ด ครับ ฉากขับรถไล่ล่าจาก French Connection ภาพยนตร์จากปี หนึ่งพั เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองครับ ภายในเรื่องนั้นเราจะได้ดูฉากการไล่ล่าที่เราก็น่าจะเคยเห็นในหนังแอคชั่นเรื่องอื่นๆอยู่แล้วแหละ แต่จริงๆแล้วมันมีเบื้องหลังที่มากกว่านั้นครับ เรื่องเล่าเนี่ยมันเริ่มจากการที่กองถ่ายนั้นไม่สามารถขออนุญาตปิดถนนทั้งหมดเพื่อถ่ายทำฉากนี้ได้ ทำให้ทางผู้กำกับเนี่ยตัดสินใจให้สตันท์แมนนั้นขับรถลงไปในถนนจริงๆ ที่ Downtown Street ในนิวยอร์กเลยครับ ซึ่งมันอันตรายมากๆครับ เพราะว่าในถนนนั้นมีคนธรรมดาทั่วไปกำลังใช้ถนนอยู่ โดยวิธีการถ่ายทำนั้นเขาจะใช้สตันท์แมนครับขับรถหลบคนที่อยู่บนถนนจริงๆ ทั้งรถที่ขับไปมารถที่กำลังจะข้ามแยก เกือบทั้งหมดนั้นเป็นการ improvise จาก stunt ครับ ซึ่งในฉากการไล่ล่านั้น เราจะได้เห็นฉากที่รถนั้นโดนชนครับ หลายๆคนก็อาจจะคิดว่านี่เป็นส่วนที่ถูกเซตไว้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ คนที่อยู่ในรถคันสีขาวนั้น เขาก็แค่กำลังเดินทางไปทำงานเฉยๆครับ แต่โชคดีครับที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ แปด สิ่งสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือ ชายโป๊ที่อยู่ในไร่ข้าวโพดครับ จากเรื่อง Twister ในช่วงนาทีที่ ห้าสิบห้า ของหนังเรื่องนี้ครับ เหล่านักล่าทอร์นาโดภายในเรื่องนั้นกำลังขับรถอ้อมถนนสายหลักเพื่อไปยังจุดหมายครับ ซึ่งมันจะต้องผ่านไร่ข้าวโพด แล้วในระหว่างนั้นเนี่ยกล้องก็ดันจับภาพผู้ชายคนหนึ่งแอบอยู่ในไร่ข้าวโพดครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง แล้วก็นี่เนี่ยน่าจะเป็นฉากที่ถ่ายเทคเดียวผ่านด้วย เพราะว่ามุมกล้องอีกมุมนึงเนี่ยก็สามารถเห็นหัวของผู้ชายคนนี้ ยืนโผล่ๆอยู่ตรงไร่ข้าวโพดได้ด้วย และในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้คำตอบครับว่าชายคนนั้นเขาไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ แปด หนังที่มีฉากที่ถูกถ่ายมาโดยไม่ได้ตั้งใจ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมว่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆแบบนี้ บางทีมันก็ช่วยให้การดูหนังของเรานั้นสนุกขึ้นได้ครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบคอนเทนต์เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกเราไว้หน่อยนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้เราได้รู้ด้วย ผมจะได้ทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาอีกเยอะๆครับ สำหรับวันนี้ mheemovie ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ